สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับ krutik อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยฤดูหรรษากันนะคะ เรื่อง ฤดูร้อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานเรื่องพระอาทิตย์กับพายุมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอน พระอาทิตย์กับพายุ
ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างอันอบอุ่นและพลังความร้อนแก่โลก สายลมที่พัดพาทำให้อากาศเย็นสบายไม่ร้อนและยังก่อให้เกิดพลังงานต่างๆมากมายแก่โลก แต่บางครั้งก็นำมาซึ่งความเสียหายได้เช่นกัน หรือแสงอาทิตย์ที่อบอุ่นนั้นก็ใช่ว่าจะให้ความอบอุ่นแก่โลกตลอดไป บ่อยครั้งที่ความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้นำความแห้งแล้งและหายนะมาสู่โลก
<laughs> ฉันก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดบนท้องฟ้า
อืม
ว้าอาฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
เงย
<laughs> น้อยนะพระอาทิตย์ท่านทำสายตามองยียวนเรากับไม่เชื่อในความยิ่งใหญ่ของฉันนั่นแหละ
ไม่เห็นว่าท่านจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเลยอ่ะฉันซะอีกที่มีอำนาจมากกว่าท่านไปไหนน่ะ ยังไม่เห็นต้องคุยเลย
โถ่พระอาทิตย์ท่านน่ะเหรอมีอำนาจมากไปกว่าฉันจำเมื่อเดือนที่แล้วไม่ได้เหรอที่ฉันบันดาลให้เกิดลมพายุพัดพื้นแผ่นดินบนโลกปั่นป่วนแล้วก็บังคับให้ทะเลสาบหลานของท่านให้พัดพาคลื่นซัดเข้าหาผู้คนบนฝั่งจนพังพินาศน่ะฮะ <laughs> ถ้าท่านแน่จริงแล้วก็ทำไมถึงช่วยหลานของท่านไม่สำเร็จล่ะฮะ
หน่อยมาเยาะเย้ย งั้นวันนี้เรามาลองอำนาจกันตัวต่อตัวเลยไหมเจ้าพายุฮะ
ได้เลยพระอาทิตย์เรื่องพละกำลังกันนะไม่มีใครเอาชนะฉันได้อยู่แล้วเรามาแข่งกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยก็ได้นะ
แล้วเราจะแข่งกันยังไงล่ะ เอาไงดี
เอาไงก็ได้
อ๋อเดี๋ยวก่อน เจอละ
ว่าไง
ท่านเห็นชายที่เดินอยู่นั่นไหมล่ะเจ้าพายุ
เห็น
ดูสิว่าใครจะสามารถทำให้เสื้อคลุมผืนนั้นหลุดออกจากตัวเขาได้ถ้าใครทำได้ผู้นั้นคือผู้ชนะและมีอำนาจมากกว่า
<laughs> ตกลงเลยโถ่เอ้ยตึกรามบ้านช่องใหญ่ๆฉันยังพัดสปลิวเลยแล้วนับภาษาอะไรกับแค่เสื้อคลุมตัวจ้อยแค่นี้ไม่เหรอฉันจะทำไม่ได้ เฮ้ยงั้นฉันเริ่มก่อนก็แล้วกันนะ
อืม เอาเลย
คอยดู โอ้ปุจู
เออ โอ้ย แย่แล้วนั่นลมพายุอะไรเนี่ยจู่ๆก็พัดมาเฮ้ยทำไงดีหมอบก่อนดีกว่าเรา
อุ้ย อุ้ย หืม อู้ โอ้โหเจ้าหนุ่มคนนี้ คิดว่าจะฝืนต้านกระแสลมของฉันได้อย่างนั้นเหรองั้นเอางี้ต้องปล่อยลมให้แรงขึ้นอีก ติดเทอร์โบไปเลยชูวับบูบูชูวับวับวับบูบู ชูวับวับวับบูบูชูวับบูบูบู อุวะอุวะโอ้อุ้ยอ้าวว้ายโถอย่าเพิ่งหมดสิเจ้าถุงปล่อยลมออกมาอีกปล่อยออกมาอีกสิป้าโถเอ้ย
<laughs>
หมดเลย
ไหนคุยนักคุยหนาไงเจ้าพายุว่าพัดตึกราบ้านช่องปลิวอ่ะโถ่เอ้ยไกแค่เสื้อคลุมตัวเดียวยังพัดให้ปลิวออกไปไม่ได้เลย
เฮ้ยท่านอย่ามาทำเป็นพูดดีเป็นหน่อยเลยนี่ขนาดลมแรงอย่างฉันยังเป่าไม่หลุดเลยและแค่แสงทองของท่านจะมีกำลังอะไรกันนักหนาเชียว
<laughs> อืมก็ไม่เห็นต้องใช้กำลังอะไรเลยนี่นาเจ้าพายุฉันจะแสดงให้ดูนะ เอ้ยนี่มาอะไรกันล่ะเนี่ยพอพายุหายจู่ๆก็เกิดร้อนขึ้นมาขนาดเนี้ยอุ้ยทำไมพระอาทิตย์วันนี้ถึงได้แดดจ้าขนาดนี้เนี่ยแสบตาจังเลยอ่ะอุ้ยแย่ ถอด <laughs> ร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเจ้าหนุ่มอย่าถอดเสื้อคลุมนะพะโทบอกว่าอย่านะ
อืม ไง <laughs>
อย่าได้โปรด จ่อยเลย วะ ไม่อยากมอง
และตอนนี้ท่านก็คงจะรู้แล้วสินะเจ้าพายุว่าอำนาจและชัยชนะนั้นไม่ใช่ว่าจะได้มาจากการใช้กำลังเพียงอย่างเดียวนะ <laughs>
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ นิทานพูดเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ พระอาทิตย์กับอะไรกับพายุใช่ไหมคะ พระอาทิตย์เป็นยังไงคะ ร้อนใช่ไหมคะ ถ้าร้อนมากๆก็จะทำให้อากาศเป็นยังไงคะ อากาศแห้ง น้ำอาจจะแห้งได้นะคะ เกิดภาวะแห้งแล้งได้นะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง ฤดูกันนะคะ ว่าในประเทศไทยมีกี่ฤดูนะคะ มีฤดูอะไรบ้างนะคะ ฤดูกาลเป็นยังไงคะ ฤดูกาลก็คือเป็นช่วงเวลาในแต่ละปีที่เราแบ่งตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เกิดจาก อะไรคะ เกิดจากการที่โลกนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ จึงทำให้ในแต่ละช่วงปีของโลกนะคะ ได้รับแสงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ทำให้อุณหภูมิต่างกัน ทำให้เกิดอะไรคะ ฤดูกาลนะคะ ฤดูในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ฤดูนะคะ ฤดูแรกก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนฤดูแรกกันเลยนะคะ ก็คือฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนที่สุดในรอบปีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีเวลากลางวันมากกว่าช่วงเวลากลางคืนนะคะ ฤดูร้อนนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะคะ ช่วงที่ร้อนมากที่สุดก็คือเดือนเมษายนนะคะ จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ช่วยในการคลายร้อนมีอะไรบ้างคะเด็กๆ ก็อย่างเช่นหมวกใช่ไหมคะ เมื่อเราต้องออกไปข้างนอกนะคะ เราก็ควรจะมีหมวก มีแว่นตานะคะ เพื่อป้องกันอะไรคะ ป้องกันแสงแดดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีร่มนะคะ ถ้าเราไม่มีหมวกเราก็ใช้ร่มก็ได้นะคะ เมื่อเราต้องโดนแดดนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ เราก็มีพัดลมหรือว่าแอร์นะคะ ในการช่วยคลายร้อนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเมื่อเด็กๆต้องออกกำลังกายกลางแดดนะคะ เด็กๆก็ควรใส่เสื้อผ้าที่อะไรคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่หนามากนะคะ เมื่อเราโดนแดดเราเป็นยังไงคะ เราก็จะเกิดอาการกระหายน้ำมากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ให้ดื่มน้ำมากๆนะคะ เพื่อชดเชยนะคะ พลังงานที่สูญเสียไป ชดเชยน้ำที่สูญเสียไปนะคะ อาหารที่ช่วยในการคลายร้อนนะคะ มีอะไรบ้างคะ มีไอศกรีม มีผลไม้ต่างๆนะคะ เช่นแตงโมนะคะ สามารถช่วยคลายร้อนได้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆ เด็กๆไม่ควรออกไปตากแดดนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดลมแดดได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เราได้เรียนรู้ฤดูร้อนกันแล้วใช่ไหมคะ ฤดูร้อนเกิดในช่วงไหนคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะคะ เป็นช่วงที่มีอากาศร้อนมากนะคะ ช่วงฤดูร้อนนะคะ ส่วนมากเราก็นิยมไปเที่ยวไหนกันคะ ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวน้ำตกกันใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทบทวนกันโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ ที่อยู่ข้างบนในช่องสีเหลืองนะคะ คำศัพท์ก็มีคำว่าร้อนนะคะ แห้ง แล้วก็จ้านะคะ ให้เด็กๆนำคำศัพท์นะคะ ลงไปเขียนต่อจากคำที่กำหนดให้นะคะ ที่อยู่ข้างล่างเพื่อให้ได้คำที่สมบูรณ์นะคะ เมื่อเขียนคำศัพท์เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ ภาพกับคำศัพท์ให้สัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่นคำศัพท์คำแรกนะคะ แสงแดดนะคะ แสงแดดเราต้องเติมคำว่าอะไรคะ มีคำว่าร้อน แห้ง แล้วก็จ้าค่ะ เราต้องเติมคำว่าอะไรคะ ก็ให้เด็กๆเติมลงไปในช่องว่างนะคะ ถ้าเด็กๆยังอ่านไม่ได้นะคะ ก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยสอนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ